สวัสดีครับ ผม Mr. Flower ครับ มี FC ใน YouTube ที่เป็นแฟนคลับนะครับ ถามมาว่า พี่ที่บ้านพี่เรียกพี่ด้วยนะครับ <laughs> พอจัดให้ได้ แต่เรียกลุงเรียกพ่อเมื่อไหร่เนี่ยผมไม่หามาให้นะครับ ถามว่าพี่ ที่บ้านพี่อ่ะ มีไม้ใบอะไรไหมที่มันหอมหอมหนูชอบดม ชอบเสพชอบดม <laughs> ช่วยหามาลง YouTube ให้หน่อย ก็พอดีที่บ้านปลูกเยอะมากเลยครับผม ก็หาไปได้11ต้น หอมหอมทั้งนั้น พอดมเข้าไปปั๊บดิ แสบปวดเร่าร้อนมีความอยาก คล้ายๆกับโดน ข้าวสารเสกอะ ที่เขาหุงใหม่ๆ แล้วก็ซัดใส่ร่างกายนี่มันจะแสบปวดร้อนทรมานประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวลองมาดูแล้วกันว่า ต้นไหนที่ผมชอบที่สุดแล้วก็หอมมากที่สุด แล้วก็หอมทุกต้นเลยครับผม พอสูดดมแล้วมีความ มีอารมณ์แบบว่าอยาก จะอยากยังไงนะ เดี๋ยว พาดูครับผมพาดม สไตล์ Mr. Flower ต้นแรกนะครับเป็นต้นโปรดเลยครับผม โอ้โห วิกรู้จักไหมครับต้นวิก ไม่รู้จักหลายๆคนรู้จักแต่หลายคนก็ไม่รู้จัก วิกวาปุลับวาปุลับ <laughs> เรียกยาก ที่คุณแม่สมัยเด็กๆคุณแม่ชอบทาให้เราตอนเป็นหวัดเป็นคัดจมูกนะครับ กลิ่นนี้หอม แค่ดมอย่างนี้ก็ ชื่นใจเหมือนวิกอะฮะผม ยิ่งเอาใบมาขยี้นะฮะ นี่ เหมือนมากเลยก็หอมมีอารมณ์แบบว่าอยากกลับไปเป็นเด็กอะฮะให้คุณแม่ทาวิกให้ตรงคอจมูก มันสดชื่นมากเลยครับผมอยากให้คุณลอง ดมดู แล้วก็ปลูกวิธีขยายพันธุ์ก็ง่ายมากเลยครับ แค่ ตัดยอดมาปั๊บ เสียบในกระถางแบบนี้เสียบลงไปเลยครับผมแล้วก็ใช้พลาสติกนี้คลุมไว้เปิดให้อากาศเข้าไป แค่นั้นเองง่ายๆฮะเป็นไม้อวบน้ำที่ ทุกต้นนะขยายพันธุ์โดยการปักกิ่งชำได้เลยครับผมแต่กล่องนี้ก็ต้องไปซื้อมานะครับ150 บาทประมาณนั้นที่ Lazada มีขายเป็นกล่องที่ไม่ต้องเอาผงพลาสติกมาคลุมเหมือนสมัยเก่านะครับมัน ดูไม่สวยงาม <laughs> อย่าลืมนะต้นวิก วาโปรับ <laughs> หอมชื่นใจ แต่ การดม ใบไม้หอมเนี่ย มันมีหลายวิธีนะครับผม วิธีแรกก็คือ ก็แค่ขยี้ขยี้นี้แบบบ้านๆระดม แต่ผมมีอีก 2-3 วิธีจะแนะนำ เป็นการแสดงนะฮะอย่าไปคิดมาก <laughs> แบมือ เอาใบไม้วางใบต้นวิกวาง ฮะสัก 3-4 ใบยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมมากครับ แบมือเสร็จแล้วครับอันนี้นิ้วชี้ทับลงไปครับผม แล้วก็กำครับผม แล้วก็หมุนนิ้วชี้นี่อย่างนี้ฮะ หมุนให้ละเอียดเลยครับเหมือนบด โอ้พระเจ้าหอมจริงๆถ้าจะคุ้นๆหน่อยฮะแต่ว่า <laughs> อย่าไปคิดมากขอให้หอมเป็นพอ โอ้พระเจ้าชื่นใจครับผม ล้างมือมาแล้วครับผมจะได้ดมต้นใหม่ เวลาดมขยี้ใส่มือนี่ต้องเป็นล้างมือด้วยสบู่อย่างดีนะให้กลิ่นมันออก แล้วเราจะได้ดมต้นต่อไป ตอนนี้ต้นที่2ฮะเป็นลาเวนเดอร์กูดวิน สวยงามครับใบสีเงิน มีลาเวนเดอร์สีเขียวแต่ผมชอบสีนี้มากกว่า แต่ยังไม่ดอกครับผม แต่ใบนี้ หอม ชื่นใจที่สุดนะครับผมดมแล้วคิดถึงฝรั่งเศสทุ่งลาเวนเดอร์ คิดถึงโมนาลิซาคิดถึง อาหารฝรั่งเศส หอมมากครับผม ไปลองปลูกดู ที่ขายกันอยู่ก็คือต้นละ 70-80 บาทนะครับผมไม่แพงไม่ถึงไม่เกิน100อะครับผม ดูนะฮะลองดู ลาเวนเดอร์กูดวิล ใบสวยงามครับผม โอเค ต้นที่3เนี่ย สมุนไพรฝรั่งนะฮะ เป็น สองแบบนะฮะของผมที่มีอยู่ที่บ้านสีเขียว ใบก็หอมสมุนไพรเลยครับผม กลิ่นคล้ายๆกันครับ อันนี้จะ หอมเหมือนกันครับผม แล้วก็ ชอบ พอดมปั๊บนี่มีความรู้สึกว่าอยากกินสเต็กอยากกินปลาแซลมอน <laughs> เอาไปโรยใส่สเต็ก ตอนทอดนะครับจะกลิ่นหอมเข้ามาเลยครับได้กลิ่นโรสแมรี่นี่ที่ดับกลิ่นคาวได้ดีเยี่ยมมากแล้วก็ไปใส่ ปลาแซลมอนเลยโรยหน่อยนึงหั่น ซอยแบบละเอียดละเอียดโรยนะฮะจะได้กลิ่นหอมมากเลยครับผม ปลูกดูฮะ ลาเวนเดอร์ สีขาวกับลาเวนเดอร์สีเขียวดีครับผม กลิ่นหอมมากฮะ จะเอาวิธีดมอีกแบบไหมครับผม แบบเมื่อกี้ เสนอไปแล้ว เอาแบบใหม่มั่ง คงเคยเห็นแล้วครับผม นิ้วชี้มา เด็ดใบมา ขยี้ขยี้ขยี้ แล้วถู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 ตรงนิ้วนี่ฮะเนี่ย แล้วก็เอามือปิดจมูกข้างหนึ่งนะฮะ แล้วก็ดูด หอมมากครับผม อีกครั้ง อ๋อพระเจ้า เป็นการแสดงนะโปรดใช้วิจารณญาณแต่ว่าเอามาประยุกต์กับดมต้นไม้ได้นะครับผมไม่ใช่เฮโรอีน โอเค ได้ไป2ต้นแล้วฮะ อันนี้จะมาแบบ ต้นที่3นะกันต้นที่3นี่คือ ต้นเลมอนลูกสีเหลืองอะครับเคยเห็นไหมฮะที่ขายตามตลาดลูกละ10 บาท ใบก็หอมลูกก็หอมครับผม เนี่ยเด็ดมาเลยผมเด็ดจนหมดเกลี้ยงแล้ว โอ้หอมยิ่งทำแบบนี้ อ๋อสูดเข้าไปลึกๆเนี่ยโอ้โหได้อารมณ์มากเลย แบบฟินแบบ อยากครับ อยากเอาเป็นบีบเอาลูกมะนาวเลมอนที่เหลืองบีบใส่ปลาแซลมอนที่หั่นแล่บางๆปึ๊บ โอ้โหแล้วก็ จิ้มใส่ปากสุดยอดครับผม วิธีขยายพันธุ์ก็ปักกิ่งชำเนี่ยง่ายมากผมซื้อมาต้นเดียว100 บาท ผมกิ่งออกมาผมตัดปั๊บ ปักใส่ ดินปักใส่ขุยมะพร้าวสับ ในถ้วยแล้วก็จึ๊บแล้วก็อบไว้10 กว่าวันนี้ฮะ ไม่ตายครับใบยังสดใสอย่างนี้ครับเพิ่งเอาออกมา ใบยังสวยเขียว เป็นต้นไม้ที่ผมรักมากผมมีอยู่ 20-30 ต้นฮะผมชอบกินเลมอนแต่ว่าโอ้โหกว่าจะได้กินเนี้ย5 ปีไม่รู้จะได้กินเปล่า <laughs> โอเคครับผม ต่อไปได้ไป3 ต้นแล้วครับ ตอนนี้จะเป็นทางสมุนไพรไทยเราหน่อยนึงนะครับผม นี่ฮะ ใบยี่หร่า แต่ถ้าอย่างนี้ก็จะไม่มีกลิ่นนะฮะมันก็ต้องใช้แบบเดิมนะครับผมนี่ ขยี้ขยี้เลยครับ โอ้โหชื่นใจเลยใบยี่หร่านี่หอมมาก คิดถึงภาคใต้เลยอะครับผมอาหารใต้อย่างหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลย ผัดปลาดุกใบยี่หร่านี่สุดยอดกินกับข้าวสวยร้อนๆชื่นใจชื่นใจใจอยากเลยมีความอารมณ์อยากเลย ผัดเป็ดปลาดุกอะไรเนี่ยผัดพริกแกงปลาดุกผัดเป็ดปลาดุกใส่ใบยี่หร่าเนี่ยร้อนๆนะฮะสุดยอด เช็ดมือครับ ต้นต่อไป กลับมาทางอีสานนะครับผม ซึ่ง หอมจริงๆนะครับ แต่นี่ยังไม่มีกลิ่นนะฮะต้อง เนี่ยเขาเรียกว่าต้นขยง คนอีสานเป็นจังหวัดอีสาน ผักขยงหรืออะไรนี่สักอย่างนี่ครับ โอ้โห ดมแล้วคิดถึง อยากเลยครับ อยากแกงผักขยงใส่ปลาครับ เคยกินเมื่อตอนสมัย บ้านนอกอยู่บ้านนอกตามนอกข้านา แล้วก็ไม่มีผักอะไรจะใส่เขาเอาผักขยงนะครับมาใส่หอมทั้งหอม แล้วก็กินปลานี่อร่อยมากเลยฮะกินกับข้าวเหนียวจิ้มแจ่วแล้วก็ตามด้วยซดน้ำด้วยแกง ปลาใส่ผักขยงเนี่ย30 ปีแล้วไม่เคยได้กินอีกเลยครับ <laughs> แต่คิดถึงอยู่เสมอ โอเค ต้นต่อไปเปปเปอร์มินต์ โอ้โหใครๆก็รู้จักแต่ว่าหอมจริงครับเมนทอนมาเลยครับเด็ด หอมมากเลยมิ้น คิดถึงลาบมาทันทีเลยอยากมากอยากกินลาบ แล้วก็แก้มด้วยผักนี้ แล้วก็ดม โอ้ชื่นใจครับเปปเปอร์มินต์ ลองปลูกดูฮะขยายพันธุ์ก็ง่ายๆฮะปักกิ่งชำอย่างเดียว <laughs> นี่เลย ต้น อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นสะระแหน่ อีสานบ้านเราหรือว่าภาคกลางบ้านเราที่ไหนก็มีปลูกฮะสะระแหน่ ตระกูลมิ้นท์เหมือนกัน หอมมากเลยครับดมปุ๊บมีอารมณ์ว่า เล่าร้อนอยากนะฮะ จะกินลาบหมู <laughs> แล้วก็ใส่ด้วยผักสะระแหน่เนี่ย เคี้ยวข้าวเหนียวไปตำโอ้โหสุดยอดมากเลยครับท่าน ลองดูฮะ <laughs> แต่ว่าเขาซื้อลาบนี่ก็ต้องมีผักสะระแหน่มาให้อยู่แล้วผสมไปในลาบหมู ซึ่งมันหอมมากดับกลิ่นคาวได้ดีครับ ต้นสุดท้าย ใครๆก็มีใครๆก็รู้กันรู้จัก แค่อย่างเงี้ยดมกลิ่นเลยก็รู้เลยกะเพราครับท่าน <laughs> หอมมากเลยกะเพรา โอ้ยิ่งกระยี่นะฮะยิ่งอย่างนี้เลยนะฮะ มันแสบซวงเข้าไปถึงโอ้แบบมีอารมณ์อยากเลยครับ อยากกินผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูสับร้อนๆโอ้โหกับข้าวสวยไข่ดาว ชื่นใจครับผม โอเคครับ <laughs> ที่บ้านใบไม้ใบหอมก็มีอยู่ประมาณ11ต้น11ต้นนะครับผมที่ปลูกอยู่ แทบจะไม่มีที่วางแล้ว ก็ FC ที่ถามมาก็ที่บ้านผมมีอยู่แค่นี้นะครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านไหนอยากปลูกบ้างขยายพันธุ์ได้ง่าย แล้วก็หอมจริงๆครับผม ชอบสูดชอบดมเนี่ย ต้องพวกนี้เลยครับผม โอเคครับ วิดีโอนี้ก็ แนะนำไม้หอม ที่ดมแล้วรู้สึกอยาก จริงๆครับอยากทุกอย่างเลยที่เล่ามาขอบคุณครับที่รับชม Mr. Flower